นี่ สะออน มันนั่นขาเตี้ยแหม เลยบ่อยากสูนปานใด เอากัน ได้หมดเลย ได้หมด ได้สดชื่น นี่ ยาว คุณนายมาเบิ่งอันนี้จักคราว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เข้าป่าค่ำค่ะ เพราะว่าคุณนายของก็ว่าง แดดออกกันเลย พากันชวนกันแล่นเข้าป่า เจอกับยายตาพาเลาะ Channel หรือจัสมินพาเพลินอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ สิปีนขึ้นภูค่ะ คอยเก็บขึ้นเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา เว้าหลายยายห่าง เก็บเลยจ้ะ น้องค่ะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะ ว่าหั่นมาส่งคุณนายแล้วอันตั้งกล้องให้ลาวเก็บ ยายตาก็เลยว่า เดี๋ยวค่อยย่างลงไปเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ค่ะ คุณ แม่นหมดเด้อค่ะ เบิ่งนี่ พุ้น พุ้นซุ้มหนึ่ง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งก่อน มันหลาย งาม พบมาดี โอ้ย เลยค่ะ ทางนี้ก็พอทางนี้เบิ่งนี่ เต็มเลยพุ้น พุ้น พุ้น ขึ้นไปพุ้นแม่นหมด ใช่หมดเลยจ้ะพุ้น แม่นหมดค่ะ พุ้น มาจ้ะ เก็บกันเลยนะคะ โอ้ย ขอหอมนี่จักภาพได้ก่อนจะเก็บ ขาบ่ยาวเด้อค่ะ อยู่ตรงโพนนี่ แต่ว่าดอกใหญ่ มันรอไม่ได้ เห็นแล้วเราก็ต้องเก็บ เดี๋ยวมื้อลุนจั่งไปโพนใหม่ ไปตั้งกล้องดีๆ เลือกเอาคือเก่าค่ะ เพราะว่าอมน้ำ เป็นไดนี่ แหย่กันแท้ พุ้นนะ เห็นบ่ นี่คือเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเด้อค่ะว่าคันหยุมจั่งซี้ ดอกแตกพี่น้องค่ะ เฮาสิคอยเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ ไป เพราะว่าเบิ่งให้หอมข่อยสิกิ้งลงไป พุ้น อยู่บ่ได้เด้ คันบ่คาต้นไม้ ตั้งตาไว้ เก็บบัดนี้ พุ้นงามๆ คุณนาย ข่อยอยากให้เจ้ามาเบิ่งหม่องนี้หลาย คุณนายย่างมาเบิ่งอันนี้ก่อนมา นี่ เอาคุณนายข่อยคือมิด <laughs> คุณนายข่อยไม่ให้สุ้มให้เสียงเลย นี่ มันสิได้คอยส่วนเอาขาจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าคันเฮาหยุมดอกสิแตกเนาะค่ะเนาะ สิได้คอยงัดเอาขามัน บ่ได้เอากรรไกรมานำ คันกรรไกรมาตัดส่วน ตัดลัดขาเลย ดอกจั่งสิบ่แตก เพราะว่าขาบ่ได้ ขามันไม่ได้อันอีหยังกะล่ะ ขาบ่ได้ยาว อยากให้คุณนายมาเบิ่งอันนี้ โอ้ โอ้ เซ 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 เอานี่ก่อน มันสิล้มเขา เดี๋ยวมันสิบ่ได้เห็ดงาม ขาสั้นหนีบกันอยู่ โอ้ย กอนี่ไหม คุณนายมาเบิ่งอันนี้จักคราว ไม่มีเสียงตอบรับจากคุณนาย เอา บ่มีขาตั้งกล้องกะ จะเจิดจังซี่ก็ได้ดอก เห็นหมดอยู่ดอก โอ้ย มึงเนี่ย เอาน้ำ เก็บคราวเดียว ซุมนี้ดอกน้อย เบิ่งกัน เอาดอกใหญ่ๆก่อน เดี๋ยวมันเต็มตา มันจั่งสิได้ดอกใหญ่ ดอกน้อยมื้อลุนจั่งมาเก็บนำก้นอีก นี่ค่ะ เจ๊กวางมากินดอกใหญ่หมดปะ ว่าบ่อันเอาดอกน้อยก็หยุมเอาคือเก่า นี่ นี่ค่ะ นี่ สะออน มันนั่นขาเตี้ยแหม เลยบ่อยากซูนปานใด เอากรรไกรมาหรือคัตเตอร์มาส่วนขา ส่วนขาโลดหั้นแหม เบิ่งแน่ขา เดี๋ยว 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 หาดอกให้กัน เต็มตาไปสิได้แต่ดอกน้อยหั่นน่ะ ว่านั่งค่อย เปาะๆอยู่ โอ้ย แม่ลูกกิ้ง ขาอ้วนดีดีคุณนาย ได้หมดเลย ได้หมด ได้สดชื่น ส่วนขามันจั่งบ่ได้หยุมดอก หันมา ทีละตุ่ม ทีละกุ้ม ขาสั้นๆหนึ่งเด้ ขาไม่ได้ยาว นี่ นี่ เป็นแผง เป็นแผงเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆครับพี่ เลี้ยวมานี่ <laughs> ยืนงงในดงเห็ดติ
บ่เห็น
นี่นี่ย่างมานี่ นี่นี่ ดำคึกมึกคิกมิกอยู่นั่น ย่างมาอีก เออ อยู่ทางซ้ายมือ ขวามือก็แม่นหมดนั่น เห็นปะ โอเค เก็บไป แล้วว่าข่อยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ข่อยกลิ้งลงในกระพุ้นเด้อ ข่อยหยุดได้ซั่นดอกว่า มันงามเว้ย นำตีนโพนนี่ โอ้ โอ้ เหีย เหีย บ่ได้ปีนเขาก็ยังเซาติ บ่ได้มาย่างโดนเด้เจ้าค่ะ ดอกนี้คือจังสิป่วยนี่แหละ ดำแล้ว เหลืองแต่ขาสั้น อยู่ทางโพนมันขาสั้น ลงมาบูป้ายกัน เอาลงมาข้างล่าง มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆ บัดนี้ มาบูเอา ได้บุแน่กะคุ้มค่าอยู่ดอก ดอกใหญ่ เฒ่าแล้ว โอ้ย เปื่อยน้ำแล้ว อยู่นี่ล่ะ บูอยู่ในนี่ ว่ามันดอกใหญ่ดี อึบ จื้อ บ่ะ เก็บมา 13 ปีแล้ว ป่านี่จื้อบ่ได้แน่ แน่ เพิ่งแต่ข่อยมาบู ไหนนี่ โอ้ เอ้า สะพอถิ่มบ่ถืกตากะตา หูกะตาว่าลง คักเลย เดี๋ยวมื้อรุ่นยังสิพาเราไปโพนพุ้น โพนพุ้นก็ขาใหญ่คือกัน โอ้ย เฒ่าแล้ว แข็งอยู่ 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 เอาได้ก็จั่งเอา พี่น้องค่ะ ว่าเฒ่าแล้วนี่ พุ้น แม่นหมดทางในพุ้น เฒ่าแล้ว โอ้ย ขาเปื่อยละ ขาเปื่อยแล้ว โอ้ย นั่นเห็นบ่ ขยม มันกรอบแฮง ค่อยๆ มาค่อยๆ ปัดเปาะโลด มาค่อยๆ ปัดเปาะแปะเปาะแปะอยู่ กรอบหลาย เอา ขายังยาวเหลี่ยงๆ นี่ แม่นไปหมด สิพาให้เบิ่ง มาตั้งต้นบางพี่ ดอกอ่อนๆ โอ้ ขาดซะเนาะกางเกง หางาไม้ปะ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 พะนะ คุณนายเราบ่เห็นนี่นี่ เราเก็บอ้อมอยู่แล้วนี่ว่างั้น <laughs> เอิ้นซื่อๆ พะนะ ดอกเห็ด พุ้นนะ ฮอยกวางมันแห่นกิน โอ้ กิ่งกิ่ง ช่อใหญ่ๆ เก็บคราวเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดหลายๆ เต็มตาอีกแล้วจ้า คันดอกใหญ่อยู่ไหนไปได้กระบุ เต้ นี่ บูเข้ามาแฮงมีแต่ขายาวๆ ขา เอา เปื่อยแล้วติ เปื่อยแล้ว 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 ขา ขายาวๆ มาอีกแล้ว เดี๋ยวเอิ้นเอา ย่านละล้ม โอ้ย อันนี้ขาจ่อย เอา เดี๋ยวลูกจะฟ้าวเต้น ท่วงว่าขาจ่อยซื่อกะเต้น เออ ย่างลงมานี่ล่ะเนี่ย เฮามาปีนขึ้นไปนะ เฮามาเข้าเก็บทีแรกนี่ ไปเก็บถ่าอยู่เนี่ย ค่ะ เหลืองจ้ะ เหลืองๆ นี่เนาะ บ่ได้สนใจฮอดพี่น้องพะนะ ว่าพี่น้องสิหลายตามไหมพุ้นน่ะ เป็นช่อ เป็นช่อ เอาไปเป็นช่อนี่แหละ ไปตัดขาเอา ข่อยมาบูฮ่อมใต้อันนี้ เออ ข่อยมาบูฮ่อมนี่ เจ้ามันตั้งกล้องบ่ได้ ขากล้องเจ้ามันยาว แต่ขายาวๆ เนี่ย ประมาณน้ำทางกว้างดีเด้อนี่ เนี่ย เป็นหมู่อยู่ <laughs> เป็นหมู่ เป็นหมู่ โอ้ย ข่อยก้มโกก้มโก้ขวมงาไม้ดีเดียวนี่ ก็เป็นหมู่ เป็นหมู่แล้วเนาะพ่อ นะ มาแล้วพี่น้องค่ะ มืดอื้อคืออื้อคือ
คือสิสอง
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว สิได้ออกจากป่าค่ะ พี่น้องค่ะ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ กับเห็ดดอกใหญ่ๆ ช่องามๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ คุณนายก็เก็บอุปกรณ์แล้ว คุณนายก็ได้ก็เลย
สวัสดีค่ะ
ฟ้าวแล่นนำฝนพี่น้องค่ะ เข้าป่ามื้อใดก็ฟ้าวๆซะ ฟ้าวหยังวะติ ฟ้าวหนีฝน เดี๋ยวมันบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ